เราไม่ต้องกลัวเราอยู่ในรั้วแห่งรักเรามีคำสอนที่เด่นชัดที่อยู่ในอัลกุรอานรอมฎอนจะมาถึงเราดีใจเราสุขสันต์เตรียมตัวไว้เพื่อวันนั้นเวลาแห่งความดีงามก็เราไม่ต้องกลัวเรามีครอบครัวแห่งความรักเราเอาคำสอนศาสนาบรรจุในรักของเรา รอมฎอนที่ดีงามขอพระองค์เมตตาเรา ขอพระองค์โปรดปรานเราเป็นครอบครัวที่มา
ร่วมสนับสนุนโดย ใจเผื่อแผ่ค้าสัตว์ปีก โรงเชือดไก่ที่ได้รับใบรับรองมาตรฐานฮาลาล 098-264-6744 คุณภาพที่มาพร้อมกับความฮาลาล วูดู เผยผิวใสดุจเวทมนต์ด้วยผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่มีคุณภาพ 089-337-5111 รุสลันเซ็นเตอร์ ศูนย์จำหน่ายสินค้าเสื้อผ้าเด็กสตรีบุรุษทั้งปลีกและส่ง 02-919-4264 คุณภาพที่เราคัดสรรมาให้คุณ ริสกีแอร์จำหน่ายติดตั้งซ่อมย้ายล้าง 086-322-7340 เราให้บริการด้วยมิตรภาพและความเข้าใจ
มุสลิมต้องอ่อนน้อม มุสลิมต้องเอ่ยถามจะสุขหรือจะทุกข์ทุกวันทุกคืนยามมีอะไรก็ช่วยกันไป ถึงบ้านเราจะมีรั้วสูงแต่ว่าใจเราก็ยังส่งถึง ครอบครัวจะสุขสันต์สัมพันธ์ที่ตราตรึงทำให้เรานั้นถึงกัน
นักเรียนครับเงียบๆครับ วันนี้นะคุณครูมีคำถามมาถามพวกเธอ ครูอยากถามว่า เดือนรอมฎอนนั้น เกี่ยวข้องกับอัลกุรอานอย่างไรใครตอบได้บ้างครับ
เป็นเดือนที่กุรอานถูกประทานลงมาครับ
มาชาอัลลอฮ์เยี่ยมจริงๆมีใครไหมครับ
ให้อ่านกุรอานเยอะๆค่ะ
มาชาอัลลอฮ์เยี่ยมจริงๆมีใครไหมครับ เรารู้แล้วว่าเดือนรอมฎอนเนี่ยเป็นเดือนแห่งการอ่านอัลกุรอาน วันนี้กลับบ้านไป นักเรียนไปบอกมะบอกบาบอกนี้บอกบังเลย ช่วยกันอ่านอัลกุรอานให้มากๆเพราะอัลลอฮ์จะให้ผลบุญทวีคูณในเดือนรอมฎอน ทำได้ไหมครับ ฉะนั้นก็ขอฝากทุกคนนะครับให้เรากลับไปทำอะไรครับ อ่านอัลกุรอานในเดือนรอมฎอนให้มากๆ
แม้บางอย่างอาจทำให้เราโกรธเคืองกันไปง่ายได้แต่สายสัมพันธ์ ก็ทำให้เราแค่ยิ้มให้กันก็เข้าใจ
ร่วมสนับสนุนโดย ชาวเลซีฟู้ดฮาลาลร้านอาหารทะเลฮาลาลของคนบางกอก 081 797 1122 จากทะเลถึงคุณฟาริดาดรายฟู้ดผลไม้อบแห้งของขวัญพิเศษในวันพิเศษแก่คนที่คุณรักและห่วงใยสุขภาพ 02 319 5731 ศูนย์พัฒนาเด็กอ่อนก่อนวัยเรียนชุมชนแสงธรรมคลองมณี 081 206 9445 บุตรหลานของท่านลูกหลานของเราบริษัท Line Man Creation ทุกย่างก้าวของการล้ำหน้ามันอยู่ในสายตาของเรา 089 208 6279 รับผลิตสื่อโฆษณาฮาลาลทุกรูปแบบ
สลามกุ้งครับบีกลับมาแล้วครับ
วะอะลัยกุมสลามครับเป็นไงบ้างครับดูอาวันนี้อัลบาสครับ
วันนี้เหนื่อยมากเลยครับบี วันนี้เหนื่อย
ครับอัลฮัมดุลิลละครับวันนี้อาบียุ่งนะดูอาดูแลน้องๆนะครับพาไปอาบน้ำแล้วก็ทำกันบ้านกันนะลูก
ครับได้ครับ บ๊ายบาย
ครับสลามอะลัยกุม ครับ ครับครับตามงานใช่ไหมครับ โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับกำลังทำอยู่นะครับ
อาบียังไม่นอนอีกเหรอครับ
อ้าวดูอาบียังทำงานไม่เสร็จเลยลูก
อ๋อ
ดูอามีอะไรเปล่าครับ
ดูอานอนไม่หลับครับ
มีอะไรล่ะลูกทำไมถึงนอนไม่หลับ
ไม่มีอะไรครับ
ดูอามีอะไรเปล่าครับ
ครูยายาบอกว่า
ดูอา ที่ครูเรียกเธอมาวันนี้เนี่ยครูอยากจะบอกเธอว่าเธอเองเนี่ย ยังอ่านกุรอานยังไม่คล่องเลยนะรู้ไหม ครูเป็นห่วงเธอมาก ฉะนั้นครูขอละกันให้เธอกลับไปที่บ้าน นะไปทบทวนอัลกุรอานไปให้ยอให้มะเนี่ย ช่วยสอนอัลกุรอานได้ไหมครับ ไปให้ยอให้มะช่วยสอนอัลกุรอานได้ไหมครับ
ได้ครับ
อินชาอัลลอฮ์นะครับ
อินชาอัลลอฮ์ครับ
ดีมากครับ
อาบีดูอาอยากให้อาบีกลับมาสอนกุรอานดูอาและน้องๆครับ
ได้สิลูก อาบีนี่แย่จังเลยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นอ่านกุรอานกันใหม่นะครับ
ครับ
ในชีวิตผู้ศรัทธาที่ผ่านมาหากเราได้ใคร่ครวญเราก็จะพบว่ากี่ครั้งมาแล้ว ที่ตัวเราเองได้ปล่อยให้โอกาสเวลาดีๆผ่านเลยไปอย่างไร้ความหมาย เสมือนหนึ่งว่าเราไม่เคยหวั่นเกรงต่อความตายที่จะมาถึง ถึงเวลาแล้วหรือยัง ที่จะกลับมาปัดฝุ่นความดีและคืนหัวใจดวงนี้ให้พระองค์ รอมฎอนกะรีมเดือนแห่งกุรอาน
How nice it is to be so near to those I love. Whenever we think of Ramadan, all the good things that we need to do and plan. It's not always easy, but we'll do the best we can.
ไงบ้างวังชุกลี่ช่วงนี้เหนื่อยหน่อยนะทำงานด้วยต้องถือบวชไปด้วย
ไม่เป็นไรครับบอส
ไหนๆเดือนนี้ก็เป็นเดือนบวชแล้วเป็นเดือนแห่งความดีผมตั้งใจว่าจะขึ้นเงินเดือนให้บังชุกลี่นะ ชุกลี่ ชุกลี่
A time for charity, a time for love and unity, for peace.